สวัสดีครับ ดูอันนี้นะครับ ประโยคถ้าแล้วนะครับ ประโยคถ้าแล้วเรียกภาษาอังกฤษว่า conditional นะครับ ก็นี้ให้ p เป็นเท็จนะครับ p เป็น f p เป็น f q เป็นจริง q เป็น t นะครับ แล้วก็ not p not p แล้ว q จะเป็นอะไรก็แทนลงไปนะครับ f p เป็น f q เป็นจริงนะครับ p เป็น f not f ก็เป็น t นะครับ t แล้ว t ก็จะได้ t นะครับ ได้ t ออกมา เพราะฉะนั้นนี้เป็น t ข้อสอง p เป็นจริง เขียนประโยคก่อนแล้วกัน p แล้ว not q นะครับ ประโยค conditional ลืมบอกไปนะครับ conditional นี้มีเท็จอยู่อันเดียวคือเท็จอ๋อจริงแล้วเท็จนะครับ จริงแล้วเท็จนะครับ นี่จะได้เท็จนะครับ นอกนั้นจริงหมดนะครับ นอกนั้นจริงหมดเลย โอเค มาดูต่อประโยคนี้นะครับ ถ้า p เป็นจริง p เป็นจริงนะครับ ก็แทนไปจริง q ก็เป็นจริงนะครับ q ก็จริง ลองทำนะครับ not จริงก็ลงมาได้เท็จนะครับ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วนะครับ จึ๊กจึ๊กเท็จแล้วเออจริงแล้วเท็จนี่เลยนะครับ จริงแล้วเท็จมีกรณีเดียวคือได้เท็จนะครับ ข้อสาม p เป็นเท็จเขียนลืมอีกแล้ว not p แล้ว not q นะครับ ถ้าให้ p เป็นเท็จก็ใส่เข้าไปนะครับ เป็น f q เป็นเท็จเหมือนกันนะครับ ก็เป็น f อีกทำลงมานะครับ not f ได้ t not f ได้ t นะครับ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วนะครับ t แล้ว t ได้ t นะครับข้อสามต่อไปข้อสี่โอ้ข้อสี่ง่ายๆ เท็จแล้วจริงนะครับ เท็จแล้วจริงได้อะไรครับ ได้จริงนั่นเองนะครับ โอเคที่เหลือลองทำดูแล้วกันนะครับ เราลองดูข้อสิบสี่ด้วยกันแล้วกันถ้า p เป็นจริง p เป็นจริง q เป็นเท็จนะครับทำลงมานะครับ not p ก็จะได้ f นะครับ f not f ก็จะได้ t นะครับ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว f แล้ว t ได้ t นะครับ นี่คือในวงเล็บได้ t ทีนี้นอกวงเล็บอีกมีมีนิเสธก็จะได้ f นะครับ จะได้ f แบบนี้ครับ โอเค สวัสดีครับ